สวัสดีค่ะเสียงเรือรบกวนขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูข้อมูลประวัติเกม Minecraft กันนะคะ ก็ปลอภาพนี้จะคลิปนี้จะไม่มีภาพให้ดูนะคะ Minecraft นะคะ เป็นเกม sandbox สร้างขึ้นมาโดยนักออกแบบเกมชาวสวีเดน มาคัส เพอร์สัน โดยที่รู้จักกันในชื่อ Notch นะคะ และต่อมาได้ถูกพัฒนาโดยพัฒนาและเผยแพร่โดยโมแยงนะคะ ความคิดสร้างสรรค์และการสร้างสิ่งต่างๆใน Minecraft ช่วยทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างออกเป็นรูปแบบสามมิติ ส่วนกิจกรรมอื่นๆในเกมก็จะมีการสำรวจรวบรวมรวบรวมทรัพยากร คราฟของและการต่อสู้นะคะ เกมนี้จะมีโหมดการเล่นที่หลากหลายซึ่งประกอบไปด้วย โหมดเอาชีวิตรอดนะคะ Survival Mode เป็นโหมดที่ผู้เล่นจะต้องหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อสร้างโลกของตัวเองและรักและต้องรักษาเลือดของตัวเองด้วยนะคะ โหมด Hardcore Hardcore Mode เป็นโหมดที่ผู้เล่นจะต้องหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อสร้างโลกของตัวเองเช่นเดียวกับโหมดเอาชีวิตรอด แต่โหมดนี้ผู้เล่นจะมีเพียงแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้น กล่าวคือ ถ้าผู้เล่นตายแล้วจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้ ต่อไปเป็นโหมดความคิดสร้างสรรค์ หรือ Creative Mode เป็นโหมดที่ผู้เล่นมีทรัพยากรไม่จำกัด และสามารถบินได้ โหมดผจญภัยนะคะ Adventure Mode เป็นโหมดที่ผู้เล่นสามารถเล่นแมปที่สร้างโดยคนอื่นได้ และโหมดผู้ชม Spectator Mode เป็นโหมดที่ผู้เล่นสามารถบินไปได้รอบๆ และสามารถทะลุบล็อกได้ แต่จะไม่สามารถวางหรือทำลายบล็อกใดๆได้เลย ใน Minecraft ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ ตั้งแต่วางจำหน่าย และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล และได้รับรางวัลและเกียรติต่างๆ มากมาย ณ เดือนมิถุนายน คศ สองพันสิบสี่ Minecraft กว่า หนึ่งร้อยหก ล้านชุดได้ถูกขายในทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งนั้นทำให้ Minecraft เป็นเกมที่ขายดีที่สุด ในเวลานั้นในเดือนกันยายน คศ สองพันสิบสี่ Microsoft ได้ประกาศข้อตกลงว่าจะซื้อบริษัทโมแยงและลิขสิทธิ์ Minecraft เป็นจำนวน สองพัน สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และการเข้าซื้อกิจการก็ได้เสร็จสมบูรณ์ในอีกสองเดือนต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของในเกม Minecraft นะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบประมาณว่าเราถ้าเราพูดยังไม่ชัดเจนพอให้เพื่อนๆไป search มาที่วิกิพีเดียนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีสิทธิ์ลุ้นน้องสกูชี่จากร้านชวา ถ้าคุณเป็นคนที่ติดตามนะคะสิบคนแรกค่ะ งั้นก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย